จ้ะ
อันนี้พี่นีไม่ได้โม้นะครับก็คือของจริง
มาก จ้ะของจริง
นะครับ
ถ้าถ้าอยากให้สบายใจให้แน่ใจมีเวลาเข้ามาได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับ
เข้ามาชมนะครับ
ได้ค่ะ
ฝรั่งแบบนี้เนี่ยก็จะมีให้เราชิมไปตลอดนะครับ
อืม เนี่ย
เหมือนกับที่พ่อใหญ่ศรีมาชิมวันนี้แหละนะครับ
ใช่ อืม ใช่
วันนี้ก็จะขออนุญาตชิมเท่าหน่อยนะพี่นีนะ
ใช่
เอาฟันเลยนะพี่นีนะ
ได้ค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะ อ่ะเสียงกรอบของเขาเห็นไหม เสียงกรอบของเขาเนี่ยสุดยอดเลยนะ
อืม
ส่วนมากหลักๆที่ลูกค้าพูดมา ลูกค้าบอกว่ากรอบมาก
หวาน กรอบบีดเป็นเลิศ
<laughs> อืม
นะครับเตะปากผู้ชิมเลย
กรอบมาก ดูสิคะเนี่ยเห็นไหม
ครับวันนี้
ดูสิคะเห็นไหม ลูกไหนลูกไหนก็เหมือนเหมือนกันหมด
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พ่อใหญ่ศรียูนิไลฟ์ของเรานะครับก็วันนี้ก็มาปะทะกันกับทีมงานเกษตรมือทองนะครับในพื้นที่ของ บ้าน หนองแต้นะครับตำบลบ้านดง
ดง
อำเภอ อุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นของเราเนาะนะครับสำหรับทีมงานทุกท่านนะครับวันนี้ก็เราก็มารีวิวนะครับส่งท้ายปีหกหกนะครับจะเข้าสู่ปีหกเจ็ดว่าในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ที่นำลงมาใช้ในกลุ่มของ ฝรั่งของเรานะครับก็คือบักซีดาบ้านเรานั่นเองนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมานำท่านผู้ชมมาพบกับ พี่นีคนสวยเหมือนเดิมนะครับพี่นีแนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นีไร่มณีเงินค่ะ
ครับ สำหรับทีมงานไร่มณีเงินนะครับก็สำหรับยูนิไลฟ์เข้ามานี่ก็ไม่มีปัญหานะครับในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตและเทคนิคทำยังไงจะได้ผลผลิตเยอะๆนะครับในทุกพื้นที่เนาะ ครับ อันนี้ก็คือเรื่องจริงที่อยู่ในสวนนะครับกับพี่นีนะครับที่เรามารีวิวกันวันนี้วันนี้เนี่ยพ่อใหญ่ศรียูนิไลฟ์กับ ทางด้านทีมงานพี่นีนะครับเกษตรมือทองของเราแล้วก็จะนำท่านผู้ชมไปพบกับแปลง ฝรั่งของเรานะครับในพื้นที่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมันโตเร็วจริงไหม
ค่ะ ค่ะ โตเร็วจริงค่ะ
นะครับ มันสามารถเก็บตลอดทุกมื้อไหม
<laughs>
<laughs> เราก็ต้องมาดู
นี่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 ขนาดทำไม่เยอะนะคะ ทำแค่ไร่นะคะ สามสี่วันเก็บ สามสี่วันเก็บ เอาหลังจากนั้นพอเก็บปั๊บมาห่อ เก็บปั๊บห่อ เก็บปั๊บห่อ มันจะอยู่ประมาณนี้ เมื่อก่อนจะไม่เป็นอย่างนี้นะ ต้องใช้เวลาสองเดือนค่ะ สองเดือนถึงเราจะมาห่อ แล้วจะมาเก็บใช้เวลาแบบสบายๆว่างๆ ทุกวันนี้แค่ปลูกไร่หนึ่งนะ เราแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยค่ะ
แต่ทุกวันนี้นะ ต้องได้จ้างคนเพิ่ม
ก็ <laughs> ก็มีบ้างเหมือนกันเล็กน้อยจ้ะ
<laughs> เนาะ นะครับ ในเรื่องของพวกช่อดอกอะไรเป็นยังไงบ้างทีนี้เวลาใส่เข้าไป
เนี่ย ช่อดอกเนี่ย เนี่ย ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ช่อดอก
เนี่ย อันนี้คือ
ยอดออกดอกออกยอดออกดอกออกเป็นยังไงบ้าง
ใช่ออกดอกออกยอดออกดอกออกยอดจะประมาณนี้จ้ะ เนี่ย
ครับ
พอได้ประมาณนี้ประมาณเนี่ย เดี๋ยวอีกสามวันเรารีบมาห่อแล้วนะคะ ถ้าห่อช้ากว่านี้โต
แต่แต่ก่อนพี่นี ถ้าออกมาแซมแบบนี้ปุ๊บนี่พี่นีจะไม่เก็บไว้ใช่ไหม หรือจะเรียกเอาเฉพาะโต
เมื่อก่อนจะไม่เก็บไว้จะเอาไว้แค่ลูกเดียวแต่ทุกวันนี้เราลองทำดูแล้วว่า
ๆครับ
ลูกเขาโตเท่ากำปั้นลูกแฝดอย่างนี้เลยเราเก็บหมดเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเราดูแล้วเราดูแล้วว่า
ไปได้
ไปได้เหมือนกับว่าเราไม่อยากทิ้ง
ครับไปได้ ครับ
ลูกเขาไปได้
ครับ
ก็เลยไม่ทิ้งอ่ะ
แสดงว่าผลิตภัณฑ์นี้ตอบโจทย์ทั้งระบบรากและระบบลำต้นและระบบยอดด้วย
ได้หมดทุกอย่างเลยค่ะได้หมดทุกอย่างเลย
อือหือ ถือว่าสุดยอดเลย
จ้ะ
นะครับ ถ้าในเรื่องของพวกการห่อเนี่ยห่อแล้วเก็บแล้วเก็บอีกห่อแล้วเก็บแล้วเก็บอีก
เนี่ย ใช่ จะวนอยู่อย่างนี้แหละค่ะจะวนอยู่อย่างนี้มันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่าแบบ
ครับ ปกติเนี่ย
มันจะไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย
ปกติกี่วันเก็บพี่นี่
เนี่ยปกติก็เมื่อก่อนเนี่ยเห็นไหมอย่างนี้เนี่ยเนี่ยอย่างนี้เนี่ยดอกเขาออกอย่างเงี้ย อันนี้คือคือคือใส่อะไรนะสีน้ำเงินสิบแปดสิบแปดสูตรเสมอใช่ไหมเขาก็จะเออเขาก็จะเอาดอกออกมาอย่างเงี้ยดอกมาอย่างเงี้ยนะพอดอกออกมาอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็จะอย่างนี้รีบห่อนะไม่รีบห่อไม่ได้นะโตเนี่ย
ครับ ยูนิคของเรา อืม ครับ
ตัวข้างในอย่างเงี้ยต้องรีบห่อเนี่ย
ครับ มันจะเท่าเหรียญสิบแล้วเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ห้ามเกินสองวันถ้าเกินสองวันไปห่อไม่ได้นะคะโตมาก
อือหือ
เนี่ยโตเร็วมากๆเลยอย่างนี้ก็ประมาณสามวันเนี่ยห่อได้แล้วจ้ะ
ลูกทำไมมันโพงขึ้นโพงขึ้นเหมือนกับสูบลมเลย
มันมันโตเร็วจริงๆนะมันมันโตเร็วอ่ะ
<laughs> เนาะ
ใช่โตเร็วมากเลยอ่ะ เนี่ยดอกดอกเขาดูสิ
แล้วดู ดูลักษณะยอดเนาะ ก็ยอดมันก็แข็งแรงดีเนาะ
ใช่
เขียวเข้มเนี่ย
อัน
พร้อมที่จะสังเคราะห์แสงแล้วก็ลำเลียงอาหารลงสู่ลำต้นเพื่อจะขึ้นมาเลี้ยงลูกได้
ใช่ ช่วงช่วงนี้มันเป็นช่วงทางสวนที่แบบว่าเก็บออกเป็นชุดแล้วค่ะมาชุดนี้กำลังเริ่มเริ่มเอาดอกเห็นไหมคะดอกเขาดูสินะเห็นไหม
นะครับ ปาดเถอะ
เป็นพวงเป็นพวงเลยค่ะชุดชุดนี้กำลังเริ่มจะเอาดอกคือทำเป็นชุดนี้ชุดใหม่ค่ะเนี่ยชุดใหม่
ผมก็เห็นแต่ดอกบักทันตอนนี้มาเห็นดอก
จ้ะ
ฝรั่งแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกแฝดดูได้เลยนี่ลูกแฝดปกติปกติเมื่อก่อนเราจะไม่เอาใช่ไหมคะเพราะว่าเขาจะลูกไม่โตแต่พอมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราเปลี่ยนถุงจะแตกแล้วพร้อมที่จะแตกแล้ว
<laughs> ฮะ ครับ อ่ะ
อ่ะแกะเนาะอ่ะถ้าไม่แกะจะไม่เห็นนะคะ
อ่ะอ่ะ ครับ
เดี๋ยวจะหาว่า ทางสวน อันนี้คือลูกขนาดนี้ยังไม่แก่นะคะเขายังจะโตไปกว่านี้อีกปกติปกติถ้าลูกประมาณนี้นี่คือแก่แล้วเราพร้อมที่จะเก็บแล้ว
ครับ แล้ว
อันนี้เรายังไม่แก่นะคะเห็นไหมผิวเขายังเขียวอยู่
เราจะนับไปอีกกี่วันพี่นี้
เขา ตัวนี้จะนับไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์นี้สูงสุดแล้วนะเผื่ออาจจะ
ครับ
drop ลงมากว่านั้นหรือประมาณห้าวันหรือสี่วันประมาณนี้แต่อันนี้อาทิตย์หนึ่งนี้คือ
ครับ ท่านผู้ชมที่เห็น ใช่ ที่เห็นอยู่ในถุงนี้ก็คืออีกเจ็ดวันรับตังค์
พูดเผื่อไว้ สูงสุดนะนี่สูงสุดปกติก็จะอยู่ถ้าอยากให้แบบ
นะครับ สูงสุด
ก็ประมาณห้าวันหรือสี่ห้าวันเนี่ยประมาณนี้เก็บได้
ครับ
แล้วลูกเขาโตกว่านี้อีกนะคะ เห็นไหมนี่ขนาดลูกแฝดนะคะเนี่ย
อืม ขนาดลูกแฝด
เนี่ยอ่าเขาบ่งบอกว่าเขายังไม่แก่ปกติจะแก่แล้วนะจะเหลืองแล้วจะเก็บแล้วนี่ยังเห็นไหม
ครับ
เนี่ยเราก็บ่งบอกถึงได้เลยว่าผิวเขา
ครับ
ผิวเขายังยังยัง เนี่ยยังแน่นอยู่
อันนี้คือว่าชุดสุดยอด
จ้า
ชุดปลายไม้
เห็นไหม ปกติเขาจะไม่ค่อยห่อนะเขาบอกว่าถ้าเราห่อสองแล้วลูกจะไม่โตใช่ไหมแต่อยู่นี้
ครับ ครับ ครับ
ทุกวันนี้ไม่เด็ดทิ้งนะคะห่ออย่างเดียว
ปกติถ้าทั่วไปถ้าปุ๋ยไม่ได้ทางใบไม่ได้ แล้วก็การดูแลการจัดการไม่ได้ลูกจะไม่เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม
อ่า ไม่เป็นแบบนี้ค่ะไม่เป็นแบบนี้จะไม่เป็นแบบนี้
อ่ะ ดูลักษณะใบลักษณะยอด
อันอันนี้อันนี้ที่ลูกไม่ดกเพราะว่าตอนนี้เป็นชุดใหม่แล้วเราจะเริ่มเอาชุดใหม่คือเราเลี้ยงดอกค่ะดูดอกของเขาเห็นไหมพอออกมาอย่างนี้นะคะเนี่ยออกมาอย่างนี้ก็ดอกดอกเขาจะออกมามีดอกของเขาหมดเลยเนี่ยแทงตาดอกออกมาหมดเลย
ครับ ครับ
ดอกหมดเลยค่ะเห็นไหมเนี่ย
<laughs>
คือสิบแปดสิบแปดค่ะเนี่ย
ใช่ ถ้าเป็นแตงก็ข้อละลูก <laughs> เพิ่งจะมาเห็นฝรั่งข้อละลูกนี่แหละ
ใช่ก็ละลูกค่ะ เออ เออ เนี่ยเห็นไหม
<laughs> เนาะนะครับ
มีหมดเลยจ้ะ
อันนี้ลักษณะการเจริญเติบโตของท่านผู้ชม
จ้ะนี่จะเรื่องดอกตัวของเขา
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอด
อ่า
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแตกแขนงเนาะ
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเรื่องของลูกนะครับ ที่จะเจริญเติบโตไปข้างหน้าคำว่านิ้วก้อยนี่ตัวนี้ก็จะไปไม่ไม่เกินอีกสิบวันเนาะพี่นีเนาะก็จะได้ห่อแล้ว
อืมใช่ ก็จะได้ห่อ
ปกติต้องรอเป็นเดือน
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยชุดนี้ชุดอยู่ในช่วงบำรุงที่เราจะเอาดอกเนี่ยค่ะเห็นไหมเนี่ยการันตีได้เลยค่ะดูสิเนี่ยเนี่ยเห็นไหมดอกเขาเนี่ยเห็นไหมดูสิน่ะ
อื้อหือทำไมมันแตกแขนงขนาดนั้น
ข้างล่างนี้ใช่หมดเลยดูสิออกมาเป็นดอกหมดเลยนู่นเห็นไหมคือชุดนี้เราเรียกว่าชุดจะจะสร้างดอกจะสร้างดอกไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเล็กๆเนี่ยได้หมดเลยเนี่ยเห็นไหม
ครับ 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 ที่พี่นีพูดมารวมๆนี่ก็คือเป้าหมายนะครับ ก็คือลูกจะเริ่มติดตั้งแต่โคนยันปลายเลย
ใช่เนี่ยเคิร์ฟไปเลย
ติดโคนยันปลายเลย ไม่ต้องไม่ต้องรอช่วงรอจังหวะ
เห็นไหม นี่ขนาดลูกขนาดลูกเขาอาจเก็บยังไม่หมดนะชุดก่อนเนี่ยแม่ดอกออกมาแซมไว้แล้วดอกมา
ลูกยังไม่เก็บ ดอกออกแซมแล้ว
เก็บเก็บยังไม่หมดนะเก็บไม่หมดนะ
อื้อหื
ดอกออกมาเห็นไหมดอกออกมาแซมไว้แซมมาแล้วเห็นไหมลูกเขาอันนี้คือลูกนี้คือชุดลูกชุดที่แรกที่มันเหลือยังยังเก็บไม่หมดเนาะ
อ ครับ ครับ
เห็นไหมแซมไว้แล้วเห็นไหมแซมไว้แซมไว้แข็งแรง
ครับ ยอดมีแต่ยอดอวบทั้งนั้นเลย
ดูดูสิแข็งแรงมากเลย
บางคนก็จะเด็ดทิ้งเนาะพี่นีเนาะกลัวลูกสองลูกนี้ไม่โตเนาะ
ใช่เห็นไหมเออเขาจะว่าเขาจะเด็ดทิ้งแต่ทางไร่พอมาเจอสูตรนี้ทางไร่ไม่มีเด็ดเลยค่ะ
ครับ
ไม่มีเด็ดเลย
เป็นสูตรดีสูตรเด่น
เป็นเป็นสูตรสูตรดีสูตรเด่นทางไร่ไม่ไม่ไม่นั่นเลยค่ะ
นะครับ ถ้ามีอะไรก็กระซิบกระซาบมาทางพี่นีนะครับไล่มณีเงินได้เลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่มีปัญหานะครับ
จ้า
ลักษณะยอดลำต้นโครงสร้าง
จ้า
ในเรื่องพวกกิ่งเมนไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาค่ะนี่เห็นไหมเห็นไหมชุดนี้เป็นชุดดอกจริงๆนะคะดูสังเกตดูลูกไม่มีแต่ดอกเขานี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
นะครับไม่มีปัญหา อือหือ
เขาบ่งบอกถึงความแข็งแรงนะคะดูสีความแข็งแรงของเขาเนี่ยดูสีเขาจะรู้ทันทีเลยว่าเขาแข็งแรงและสมบูรณ์มากจ้ะ
ครับ เหลือเชื่อนะครับท่านผู้ชม ต้นน้อยๆหมากได้หลาย
จ้ะหมากได้หลาย
<laughs> นี่แหละปัญหาการตอบโจทย์ในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตในพื้นที่
ต้นน้อยๆหมากได้หลาย จ้ะ
ทำน้อยๆทำยังไงให้มันได้เยอะๆครับท่านผู้ชม
ใช่ แต่ปกตินะลูกขนาดนี้นะลูกขนาดนี้ถ้าถ้าบางคนจะไม่ห่อนะแต่ถ้าพี่นีมีเวลาพี่นีห่อหมดแล้วนะถ้าช้าไม่ได้จะห่อไม่ทันแล้วไม่ร่วงด้วยนะคะไม่ร่วงด้วยลูกขนาดนี้
ดูครับท่านผู้ชมเวลาออกมาเนี่ยมันกี่ลูก
อืม
เกือบยี่สิบลูก
จ้ะ ห่อเลย
ยอดเมียนยอดเดียวนะครับท่านผู้ชมเกือบยี่สิบลูก
จ้ะ นี่อันนี้คือคืออันนี้ลูกลูกชุดเมื่อกี้ที่เราหลงเหลือเราเก็บไม่หมดนะคะนี่ชุดเมื่อกี้นะไม่ไม่ไม่ใช่ชุดนี้นะเพราะว่าอยู่นี้มันจะออกเป็นชุดๆเนาะ
ท่านผู้ชมเท่ากำปั้นอยู่ นะครับสงสัยรสชาติจะหวานแล้วนะนี่สงสัยจะน่ากินแล้ว นะครับท่านผู้ชม จะพ้นปากพ่อใหญ่ศรีหรือเปล่าไม่รู้
จะพ้นผักก็อย่างสีลูกว่า
พี่นี่ขออนุญาตเด็ดได้ไหมเนี่ย
เด็ดได้ค่ะเด็ดเลยค่ะ
ขออนุญาตเด็ดนะดูผิวว่ามันเกลี้ยงมันเกลี้ยงขนาดไหนว่ามันสวยขนาดไหนเนาะ
เด็ดเลยค่ะชี เดี๋ยวจ้าจะเด็ดให้จะจะได้เห็นจ้ะ
นะครับ เอาอ๋อต้องให้เจ้าของสวนเป็นคนเด็ด นะครับถ้างั้นมันคลำ
จ้า
<laughs> มันคลำต้องให้เจ้าของสวนเป็นคนเด็ดเพราะว่ามีเทคนิคการเด็ดและก็การการที่เราจะเอาลูกออกจากต้นอยู่นะครับ อ่ะพี่นีดูผิวมันดูสิ
เนี่ยผิวเขา เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่งบอกถึงผิวเขาจ้ะ ผิวเขาสวย ผิวเขาสวยมากเลยค่ะ
ผิวเกลี้ยงมันบาว
ผิวเขาจะเกลี้ยงใช่
นะครับท่านผู้ชมผิวเกลี้ยงมันวาว
ผิวเขาสวย
นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ถ้าฝ่ามือพอดีเลย นะครับ
สิ่งที่ชอบน่ะโตเร็วมาก
รสชาติใช้ได้เลยนะเนี่ยพี่นีเนาะสีเริ่มได้แล้ว
ใช่ เนี่ยเนี่ยอย่างมาดูตัวนี้สิคะ
แสดงว่าเป็นลูกหลงจริงๆนะ
ถึงความแตกต่างพวกนี้ลูกหลงนะคะไม่ใช่ลูกที่จะอันนี้จะบ่งบอกใช่ไหมคะว่าถ้าลักษณะกิ่งเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมคะมีสองลูกอย่างนี้ใช่ไหมคะลูกนี้จะไม่โตใช่ไหมคะแต่ดูนี่สิคะ
ครับ ลูกที่พี่นี
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
ครับ
ขนาดลูกเล็กๆก้านมีแค่นี้สุดแค่นี้ใช่ไหมคะถ้ามีอย่างนี้ขึ้นมา อาหารเขาจะไม่พอหล่อเลี้ยงตัวนี้เขาจะไม่โตแต่อันนี้เขายังโตเห็นไหมลูกนี้มี เขาก็ยังโตอยู่
ครับ และลูกนี้โตไหมเนี่ย นะครับ
ลูกนี้ก็จะโตอีกค่ะ
เขาก็กำลังจะโตขึ้น
จ้ะเห็นไหม
ก็จะโตอย่างต่อเนื่อง
อันนี้เห็นไหม
นะครับ
บ่งบอกเลยค่ะเดี๋ยวฉีกให้ดู
ครับ
จะจะจะได้ถึง
คล้ายๆกับแฝดเลยเนาะ
จะได้จะได้ถึงถึงรู้ความแตกต่างไงว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้
ครับ
ความแตกต่างคือมันเป็นอย่างนี้นะคะ ปกตินะถ้าสองลูกคู่อย่างนี้กิ่งเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมคะตัวนี้จะสุกแล้วจะพอเก็บแล้วตัวนี้ก็จะพอเก็บแล้วแต่ตัวนี้โตแล้วพอเก็บแล้วแต่ตัวนี้ยังเขียวอยู่ค่ะมันบ่งบอกถึงว่า
อืม
เขายังจะโตไปข้างหน้าอีก
แสดงว่าการจัดการในสวนนี้ดีปุ๋ยได้
ใช่ ใช่
ผลิตภัณฑ์ได้
เนี่ยดูกิ่งดูดูกิ่งเขาสิเนี่ยเขามีลูกแล้วดูดูทีเขาแตกออกยอดมาแล้วจะรับน้ำหนักยังไงดูสิคะ
นะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกนี้ใช่ไหมเนี่ยห่อไว้เนี่ยกิ่งนี้กิ่งเล็กๆดูสิครับ
ฮะ แน่ใจเหรอว่าเป็นกิ่งนี้พี่นี
กิ่งนี้ค่ะนี่ไงผูกไว้อยู่นี่ไง
โอ้
เนี่ยเนี่ยดู
ท่านผู้ชมกิ่งเท่ากับก้านไม้ขีด
อืม อืมเห็นไหมลูกเขาเนี่ยเขาจะรับได้ยังไงก็ดูสิ
โอ้โหแต่ลูกโตเบ้อเร่อเลยอยู่ข้างใน
เนี่ยก็แตกออกมาอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยเนี่ยแล้วเขาจะบ่งบอกเลยนะคะว่าเขาสดใสและแข็งแรงเนี่ยตัวพืชเขาบ่งบอกในตัวเขาเลยว่าเขาสดใสและแข็งแรง
นะครับ
เนี่ยคือเขาทุกอย่างเขาพอเพียงอะ
อืม
ทานอาหารพอเพียงจ้ะ
อืม
เนี่ยดูสิคะเนี่ยดูดูใบเขาสิเขาสดใสนะคะเขาจะสดใสดูสิ
ครับ
มันบ่งเข้ามาอย่างนี้เราจะรู้เลยค่ะว่าพืชเขาตอบโจทย์แล้วก็สดใสดูสิคะเห็นไหมเขาไม่พอนะคะดูสิเขาแตกแตกออกมาเนี่ย
ครับ
แล้วแล้วเวลาประมาณเนี้ยนี่กะให้เลยนะประมาณสิ้นเดือนเนี้ยห่อไม่ไหวเนี่ย สิ้นเดือนธันวาเนี่ยที่เห็นเห็นนี่ห่อไม่ไหวเราจะห่อ ห่ออย่างเดียวห่อเก็บห่อเก็บจ้ะ <laughs> เนี่ย เพราะว่าเขาโตทำไมถึงว่าสิ้นเดือนนี้งานหนักเขาโตเร็วค่ะ
โตเร็ว
ใช่เขาโตเร็ว
ออกในช่วงปีใหม่พอดีเลยไม่พอขายสงสัยจะ
ใช่เนี่ย ช่วง
โลละสองร้อยแล้วมั้งนี่
ช่วงช่วงที่ดอกเห็นไหมดูสิดู
<laughs>
ดูสิต้นเนี่ยกิ่งแค่เนี้ยแล้วเขาดอกเขาดูสิ
เนี่ย ดูช่อดอก
เต็มไปหมดเนี่ยประมาณอีกประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ยปีใหม่นี้เราห่ออ่าเราห่อ
ครับท่านผู้ชม บานสะพรั่งเลยช่อดอกโคตรสวยเลย อีกสองอาทิตย์ก็เริ่มได้ห่อแล้วครับท่านผู้ชม
ใช่ตัวนั้นเครื่องได้ห่อดูสิเห็นไหมเนี่ยสวยไหมเห็นไหม
ครับ สวย
อ่าผิวสวยมากเลยนะคะเมื่อก่อนนะบอกตรงๆนะยังไม่ทันได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช่ไหมมันจะเป็นเป็นผิวไม่สวยนะผิวไม่เงาไม่วาวอย่างนี้ผิวก็จะไม่เงาตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาเนี่ย ไม่ต้องพูดเลยค่ะ
สีเดียวกันหมดครับท่านผู้ชมทั่วสวนอันนี้พี่นีไม่ได้โม้นะครับก็คือของจริง
จ้ะ จ้ะ มา จ้ะของจริงถ้าถ้าอยากให้สบายใจให้แน่ใจมีเวลาเข้ามาได้เลยค่ะยินดีต้อนรับ
นะครับ เข้ามาชมนะครับ
ได้ค่ะ
ฝรั่งแบบนี้เนี่ยก็จะมีให้เราชิมไปตลอดนะครับเหมือนกับที่พ่อใหญ่ศรีมาชิมวันนี้แหละนะครับวันนี้ก็จะขออนุญาตชิมสักหน่อยนะพี่นีนะ
อืม เนี่ย ใช่ อืม ใช่ ใช่
เอาฟันเลยนะพี่นีนะ
ได้ค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะ อ่าเสียงกรอบของเขาเห็นไหม เสียงกรอบของเขาเนี่ยสุดยอดเลยนะ
อืม
ส่วนมากหลักๆที่ลูกค้าพูดมาลูกค้าบอกว่ากรอบมาก
หวาน กรอบบีดเป็นเลิศนะครับเตะปากผู้ชิมเลย
กรอบมาก ดูสิคะเนี่ยเห็นไหม
ครับวันนี้
ดูสิคะเห็นไหมลูกไหนลูกไหนก็เหมือนเหมือนกันหมด
อืม
<laughs> เนี่ย
ถือว่าสุดยอดครับ
นี่นี่นี่ขนาดลูกปลายนะเหมือนว่าไอ้ถ้าเรียกตามภาษาเฮาเนาะ
ครับ อืม
ลูกปลายมันที่เฮาสิเล่มนั่นแหม
หมากปลายเล่ม
เนี่ยเนี่ยดูสิหมากปลายสิเล่มเนี่ยขนาดหมากปลายนะเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันหมดเลยนะไม่ใช่ว่าเลือกเอาแต่ต้นสวยๆนะเหมือนกันหมดเลยค่ะไม่ว่าเลือกแต่ต้นที่ว่านั่นนะนะ
ครับ ดูสีก็เหมือนกัน อืม
ได้หมดเลย
ยิ่งกินยิ่งอร่อยครับท่านผู้ชมลูกหลงของพี่นีสงสัยจะมีเยอะวันนี้
นี่ นี่ขนาดลูกหลงนะเนี่ย
ลูกที่มีพี่นี มองผ่านนะครับที่ไหนได้เก็บไม่ทัน
ใช่ บางทีถ้าหลงประมาณสองวันสามวันกลับมาเหลือง
เหลือง แต่รสชาติเนื้อยังแน่นแล้วก็รสชาติก็ยังได้เหมือนเดิมยังกรอบเหมือนเดิมนะครับ
เหลือง ใช่ ใช่
ในเรื่องของคุณภาพไม่ต้องห่วงนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวตั้งแต่เริ่มห่อนี้มาถึงตั้งแต่เราเริ่มห่อเนี่ยมาถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยกี่วันครับพี่นีย่นระยะเวลาลงมาเยอะไหม
ร่นระยะเวลาเนาะมันเหมือนว่าเอามันจะเหมือนมันไล่ๆกันใช่ไหม
ครับ
พอเดี๋ยวลูกประมาณไหนเมื่อกี้ที่มองเห็นนะถ้าลูกประมาณนี้ใช่ไหมเราห่ออย่างเงี้ยประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะเก็บปกติเราเราจะบอกลูกค้าว่าสองเดือนสองเดือนเราจะบอกลูกค้าอย่างนี้แต่ทุกวันนี้มันกลับเป็นสองอาทิตย์
ครับ สองอาทิตย์เจ็บ ครับ สองอาทิตย์
อ่าถ้าอย่างนี้ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์เราได้ห่อแล้ว เราจะได้ห่อแล้วเห็นไหมมันจะอย่างนี้เห็นไหมมันจะออกมาอย่างนี้อย่างนี้เลยเนี่ยเรารีบห่อ
อืม ครับ ถ้าอย่างนี้พอแล้วเริ่มเอาถุง
นี่
ห่อเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็นับไปอีกประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์เจ็บ
เออนี่ สองอาทิตย์เก็บเลยจ้ะ จ้ะได้เก็บเลยอืม
ก็จะมาประมาณนี้
ใช่ถ้าถ้าลูกประมาณเท่าไข่ไก่ใช่ไหมเราเราประมาณไข่ไก่มันยังเขียวอยู่ใช่ไหม ประมาณ สี่วันหรือห้าวันเก็บเลยอย่างนี้เลยสีอย่างนี้เลย
ไข่ไก่นะครับ
ลูกเท่าไข่ไก่
ไข่ไก่ไข่ไก่ใหญ่นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ไข่ไก่แก้
ไข่ไก่ใหญ่
<laughs> ไข่ไก่ใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับไข่ไก่เบอร์ศูนย์นั่นแหละแล้วก็นับประมาณห้าวันก็เริ่มได้เก็บเกี่ยว
เนี่ยสิ่ง สิ่งที่เราพอใจคือบ่งบอกได้เลยค่ะว่าเนี่ยสิ่งที่เราพอใจเราบ่งบอกได้เลยค่ะว่าเนี่ยเห็นไหมเราเราจะเอาชุดใหม่เราเร่งดอกเขาเราก็ได้ดอกเร่งลูกเราก็ได้ลูก เขาจะมาของเขาเป็น step แล้วเขาจะเร็วมากเลยเร็ว เนี่ยเห็นไหมเมื่อก่อนเราจะไม่เคยห่อแฝดดูนี่ดูสิเดี๋ยวนี้แฝดแฝด
ตอนนี้มีแต่ลูกแฝดทั้งนั้นเลย
แฝด แฝดเราก็ห่อ โอ้
พอใส่ปุ๋ยยูนี่คู่ซ่าเข้าไปลูกออกมาแฝดหมดครับท่านผู้ชม
<laughs> เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ถ้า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 เขาไม่ไม่ถ้าเขาไม่ได้ทานอาหารที่ดีใช่ไหมเขาจะเก็บแล้วใช่ไหมคะลูกเขาจะประมาณนี้อันนี้ลูกเขายังเขียวอยู่
ใช่ ลูกเขายังเขียวอยู่
จะประมาณอีกสามสี่วันเขาจะโตไปกว่านี้อีก
ครับ
ความโตเขาจะโตกว่านี้อีก
ถ้าออเดอร์มาเป็นตันนะพี่นายเอ้ย นะครับ
อ่านพูดถึงออเดอร์นะทุกวันนี้ไม่กลัวค่ะกลัวแต่ทำไม่ทัน
ครับ กลัวกลัวแต่ทำไม่ทันครับท่านผู้ชม
ใช่ออเดอร์ไม่กลัวกลัวแต่ทำไม่ทัน
ไม่เฉพาะ ผลผลิตที่ออกสู่ตลาดอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมต้นต้นพันธุ์นะครับ
ใช่ ใช่
ต้นพันธุ์นี้ ต้นพันธุ์นี้ทำแล้วทำอีกนะครับ
จ้าต้นฟานทำแล้วเนี่ยเนี่ยดูสิคะ
ไม่พอขายครับท่านผู้ชม
เนี่ยเข้ามาดูใกล้ๆไม่ใช่ว่าเราดูแต่ตัวใหญ่นะคะเห็นไหมตัวเล็กๆเขาก็เตรียมพร้อมที่แตกยอดแตกดอกเหมือนกันเห็นไหม
ครับ
เนี่ยตัวเล็กก็ใช่ใช่หมดเลย เนี่ย
ถ้ากิ่งพันธุ์สวยไปปลูกที่ไหนก็สวยนะพี่นีเนาะ
ค่ะ
นะครับขอให้ออกจากสวนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ไปปลูกลงไปเนี่ยก็จะสวยเหมือนกับเจ้าของสวน
ค่ะ
<laughs> เนาะนะครับอ่ะพี่นีพาเราชมไปเรื่อยๆก่อน
ค่ะ
นะครับ
เดินชมมาเรื่อยๆค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
อยู่อยู่นี่อยู่นี่จะมี อะไรนะสุยมี่ด้วยนะ
ฮะ
อยู่นี่จะมีสุยมี่ด้วยสายพันธุ์อ่ะ
สุยมี่
อ่า
นะครับ ผมก็อยากเจอสุยมี่เหมือนกันว่าเป็นพันธุ์ต้นไหน
สุยมี่ก็จะมี นี่แหละค่ะสุยมี่
เหรอ
สุยมี่กับกับกิมจูอ่ะเขาจะเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องถ้าเราไม่ใช่ชาวสวนจริงๆเราจะดูไม่ออกค่ะ
อืม
มันจะแตกต่างกันไม่มากแต่มันจะไปแตกต่างอยู่ที่รสชาติ
แตกต่างกันอยู่ที่รสชาติ
อยู่อยู่ที่รสชาติของกิมจูเขาจะแน่นใช่ไหมคะแต่แต่ซุยมี่เท่าที่ทางสวนกินดูเขาจะเป็นออกเนื้อฟูๆหน่อยแต่ความกรอบเขาก็เหมือนกันแต่เนื้อเขาจะจะเด้งหรือฟูขึ้นมาหน่อยซุยมี่นะแต่ถ้ากิมจูเนี่ยเขาจะเนื้อแน่น
อืม แต่มันอร่อยแบบนี้ผมก็ว่าสามปะปีไปหมดเลย <laughs> ยี่สายพันธุ์ไม่รู้ครับท่านผู้ชม <laughs>
<laughs> มันแตกต่างกันจ้ะมันแตกต่างกัน
เนาะ นะครับ ครับ แล้วก็เนาะพี่นี
อ่า
สำหรับวันนี้นะครับ ทีมงานพ่อเยสีของยูนิไลฟ์ของเรานะครับพ่อเยสีปฏิญญา กับทางพี่นีนะครับก็ทีมงานเกษตรมือทองนะครับในเรื่องของฝรั่งฝรั่งนะครับเรามารีวิวมาอัปเดตในของแต่ละปีนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมว่าจะพัฒนาสวนไปอย่างไรบ้างนะฮะให้ตอบโจทย์ในเรื่องของผลผลิต ที่จะออกสู่ตลาดทำยังไงก็ได้ปลูกลงไปแล้วให้มันได้เงินได้ทองไม่ใช่ว่าปลูกลงไปแล้วเนี่ยปุ๊บนี่อดเงินอดทองไม่ได้นะครับถ้าเรามีที่ปรึกษาให้นะครับทั้งทีมงานด้วยถ้าใครอยาก ประสบความสำเร็จนะครับถ้าไม่ชัดเจนก็เข้ามาที่สวนไร่มณีเงินเลยนะครับก็จะเจอกับคนคนนี้นะครับ
ยินดีค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ครับเจอกับพี่นีของเรา
ยินดีค่ะเข้ามาเลยค่ะมาสอบถาม
นะครับ
มาสอบถามหรือมาศึกษาดูได้ค่ะยินดีที่จะให้ความรู้ค่ะ
ครับ ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยครับพี่นี
ไอเบอร์โทรทางสวนนะคะศูนย์แปดศูนย์ สี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์แปดห้า
ครับ
ไร่มณีเงินค่ะ
ครับก็มาเจอกันกับพี่นีได้ที่สวนนะครับ
ค่ะ
เนาะนะครับสำหรับวันนี้นะครับพอหอมปากหอมคอแล้วตะวันก็คล้อยบ่ายลงแล้วจะรับแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับส่งท้ายปีเก่าเพื่อจะต้อนรับปีใหม่นะครับของการรีวิวสำหรับวันนี้พ่อเยศรีปฏิญญานะครับของทีมงานยูนิไลฟ์แล้วก็พี่นีนะครับทีมงานเกษตรมือทองในเรื่องของฝรั่งก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ปีหน้าแล้วก็เจอกันทั้งปีนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมกับพี่นีก็ขอกล่าวคำว่า
เพราะว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี้เราก็ได้ เดี๋ยว
คุยไปเลยคุยไปเลยเดี๋ยวไปตัดเอา
ครับ วันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงสวนไร่มณีเงินของเราแล้วนะครับแล้วก็มาพบกับพี่นีคนสวยของเราเหมือนเดิมนะครับพี่นีแนะนำตัวสักนิดหนึ่งพี่
สวัสดีค่ะพี่นีไร่มณีเงินค่ะ
ครับอยู่อย่างไรก็สวยเหมือนเดิมนะสวยเหมือนกับฝรั่งเนาะ
ค่ะ ค่ะหมดสวน
<laughs>